วันนี้เรามาเปิดเผยความลับของคนรวยด้วย 7 เคล็ดลับจากหนังสือโบราณที่ชื่อว่าวิธีดึงดูดเงินของโจเซฟ เมอร์ฟีหนังสือเล่มนี้เขียนมานานกว่า 50 ปี ที่คนรวยยังใช้กันอยู่ แต่ไม่อยากให้คุณรู้ 1. ความรวยเป็นสิทธิ์ของคุณ ให้คุณลบความคิดคำว่าจนออกจากหัว เพราะคุณเกิดมาเพื่อมั่งคั่งเท่านั้น 2. จิตใต้สำนึกเป็นแม่เหล็กดึงดูดเงินที่ดี ฝึกคิดบวกเกี่ยวกับเรื่องเงินทุกๆวัน แล้วปูทางเปิดโอกาสแล้วเงินจะไหลมาเอง ข้อ 3 จินตนาการคือพลัง ให้นึกถึงภาพตัวเองรวยในทุกๆวัน เพื่อเป็นการโปรแกรมสมองให้คุ้นเคย ข้อ 4 ให้พูดย้ำยืนยันความสำเร็จ ให้พูดกับตัวเองทุกเช้าว่า ฉันดึงดูดเงิน เงินวิ่งมาหาฉัน เพื่อเปลี่ยนความคิดเปลี่ยนชีวิตให้ดีขึ้น ข้อ 5 ขอบคุณเงินที่คุณมี ขอบคุณเงินที่มีอยู่ แม้จะน้อยนิด ยิ่งขอบคุณ คุณจะยิ่งได้รับมัน ข้อ 6 ส่งพลังบวกออกไป คิดดี พูดดี ทำดี เงินจะไหลเข้ามา ข้อ 7 ลงมือทำ อย่าเอาแต่คิดเพียงอย่างเดียว ต้องลงมือทำด้วย ความสำเร็จรออยู่แล้ว แค่คุณลงมือทำมัน เมื่อทำตาม 7 ขั้นตอนนี้ในทุกๆวัน แล้วชีวิตคุณจะเปลี่ยนไปในทางที่ดีขึ้น